ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมช่วง ASEAN Cuisine สัปดาห์นี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้าน Indian Food สิบเจ็ด ค่ะ เป็นร้านอาหารอินเดียแห่งแรกนะคะ ในแถบฝั่งธน แล้วก็ที่สำคัญราคามิตรภาพมาก ๆ ด้วยนะคะ วันนี้เราไปดูกันนะคะว่าเมนูแรกสำหรับวันนี้คืออะไรค่ะ
เมนูแรกนะคะเป็นไก่ย่างทันดูรี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็น เนื้ออ่า ไก่ติดสะโพก แล้วก็หมักโยเกิร์ต แล้วก็มาหมักด้วยเครื่องเทศ แล้วก็ย่างลงไปในเตา ก็เลยได้ชื่อว่าไก่ย่างทันดูรี่ เพราะเตาชื่อทันดูรี่ คนอินเดียก็จะเรียกชื่อเตาว่าทันดู